สวัสดีครับ วันนี้ตาที่สามขอเสนอหนัง สิบ เรื่องนะ แหยมกับพี่มีเจ็บ เป็นหนังสไตล์ล้างแค้นนะครับ ที่พร้อมจะมอบความบันเทิงแบบสาสมใจนะครับ เจ็บแน่นะครับ กับการเอาคืนแบบต่างๆ ที่ไม่ว่าใครหน้าไหน ถ้ารู้ก่อนหน้านั้นแล้ว ไม่น่าไปยุ่งกับมันเลย เรื่องแรกเลยนะครับ จอห์นวิก พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับ เมื่อมัจจุราชตัดสินใจวางปืน แต่ดันมีไอ้พวกไม่รู้ตาสีตาสาไปปลุกมันขึ้นมาอีกครั้งความบรรลัยก็มาเยือนแน่นอนครับผม เขาหันไปใช้ชีวิตอยู่กับรถและหมาที่เป็นของดูต่างหน้าของเมียที่เหลือทิ้งไว้ และแล้ววันหนึ่ง ดันมีกลุ่มวายร้ายบุกถล่มแถมยังขโมยรถและฆ่าหมาที่เขารักด้วยแบบนี้ มันก็ถึงคราวที่มัจจุราชตนนี้นะครับ จะกลับฟื้นคืนมาจากนรกอีกครั้ง เพื่อจัดการมอบความบันเทิงให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง รับรองหนังเรื่องนี้อย่างเจ็บ ต่อเลยกับ Wanted เวสลีย์ชายผู้ถูกกดขี่โดยสังคม ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเพื่อนสนิท มิตรสหาย หรือแฟนเขาเองก็ไม่เคยสนใจใยดี ชีวิตเขาระยำไม่มีที่สิ้นสุด ทุกๆคนมองเขาว่าเป็นคนไร้ค่า เหมือนเป็นขยะดีๆชิ้นหนึ่ง จนเขาได้พบฟ็อกซ์ พาเข้าสมาคมลับนักฆ่า และเล่าเรื่องพ่อที่ถูกคนในองค์กรหักหลังฆ่าตายเขาจึงได้ฝึกฝนและตามล่าล้างแค้นให้พ่อเขาด้วยการปลดปล่อยสิ่งร้ายที่แอบแฝงอยู่ในตัวเขาออกมา ตอนจบมีหักมุมนะครับ ทุกคนเซอร์ไพรส์แน่นอน อีกหนึ่งผลงานกับ The Italian Job เอ๊ะ หรือ หรือว่าหนังอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เมื่อเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด หักหลังจากการร่วมภารกิจมหาโจรปล้นทองคำมูลค่าหามิได้ และเกือบถูกเพื่อนฆ่าตาย งานนี้มีแค้น เจ็บแล้วต้องเอาคืน พรรคพวกที่เหลือได้จับกลุ่มรวมตัวกันอีกครั้ง และวางแผนปล้นซ้อนปล้น แล้วไปเอาของรักของข้าคืนมา มันนี่ครับ กับฉากแผนฝ่ากลางเมืองและระบบรักษาความปลอดภัย ใครเป็นแฟนรถมินิ ฉากซิ่ง ห้ามพลาด โดนเอาคืนแบบนี้เจ็บซีดเข้ากระดูกดำกันเลยทีเดียว ต้องนี่เลยกับ Crank High Voltage คนขายหอยแครงนะครับ เดี๋ยวก่อน ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับแก๊งโฉดชาวจีน ขโมยหัวใจ hardcore ไปจากมือปืนสายดิบ ในขณะที่เขาไร้สติ แล้วแทนที่ด้วยหัวใจเทียมที่ใช้แค่พลังงานแบตเตอรี่นะครับ เดินไปไม่กี่ก้าว แบตก็หมดแล้วไม่รู้จะรอดยังไง ด้วยความที่อยากได้หัวใจคืนมา เขาพร้อมที่จะชำระแค้นกับหัวขโมยให้สาสม เขาพุ่งชนทุกอย่างที่ขวางหน้า ใครมาขวาง มันคนนั้นเละจริง คุณจะตกใจแน่นอนในระหว่างการไล่ล่าของเขานั้น มีวิธีการชาร์จแบตหัวใจแบบที่คุณคิดไม่ถึงจริงๆ ว่าทำแบบนี้ก็ได้เหรอเรื่องต่อมานะครับ Red ผมนิยามหนังเรื่องนี้ว่าแก่แต่โคตรอันตรายนะครับ กับอดีตสายลับหน่วยจู่โจมพิเศษที่ล้างมือจากวงการไปแล้ว ใช้ชีวิตเกษียณอย่างคนแก่ทั่วไป แต่แล้วหน่วยสังหารมืออาชีพกลับบุกเข้ามาและพยายามเก็บเขา พร้อมนางที่เขารักต้องตกอยู่ในอันตราย เขาจึงออกเดินทางรวมทีมเก่าที่แยกย้ายกันไป บ้างก็อยู่บ้านพักคนชรา บางคนก็เป็นโรคขี้ระแวงส่วนเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่เป็นนักแม่นปืนก็ถูกตามล่าเหมือนกัน ทั้งหมดต้องร่วมกันสืบหาต้นตอว่าทำไมพวกเขาถึงอยู่บนใบสั่งฆ่า ประหลาดใจแน่นอนกับความแก่ของตัวละครที่ความเก๋าไม่ได้หายไปเลยมาถึงกลางทางนะฮะ กับ Ninja Assassin เรื่องนี้เมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆแล้ว เลือดท่วมกว่ากันอีกนะครับ ไม่นึกเหมือนกันว่ามันจะทะลักอะไรมาได้ขนาดนี้ มือสังหารแห่งโลกนินจาที่ถูกจับตัวไปตั้งแต่เด็ก และถูกสร้างให้กลายเป็นนักฆ่ามืออาชีพโดยกลุ่มแคลน ในระหว่างฝึก แคลนนั้นได้สังหารเพื่อนรักของเขาอย่างเหี้ยมโหด เจ้าฆ่าเพื่อนข้า เขาจึงหนีไปและเตรียมลงมือแก้แค้นในเรื่องยังมีสายสืบอีกคนที่พยายามขุดคุยเรื่องนินจาจนทำให้เธอตกเป็นเป้าหมาย เขาก็บังเอิญได้ไปเจอกันและช่วยกันสืบค้นเพื่อการล้างแค้นให้เพื่อนของเขาเองนะฮะ ยาวกันไปเลยครับกับ Taken ว่าถึงอดีตสายลับ ซี ไอ เอ นะครับที่ทุ่มเทเพื่อชาติจนต้องหย่ากับเมีย และสุดท้ายลูกสาวสุดหวงที่ต้องไปอยู่กับครอบครัวใหม่ จนมาถึงวันที่เขาเกษียณ วันหนึ่ง ลูกสาวเขาได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนที่ฝรั่งเศส เพื่อไปดูคอนเสิร์ตตามความฝันที่อยากจะเป็นนักร้อง เพราะฉันสวย ฉันอยากดัง คนร้ายก็จัดให้เลยนะครับ ลูกสาวแสนสวยก็ถูกคนร้ายแก๊งค้ามนุษย์จับตัวไปนะครับ โดยมีเวลาช่วยเหลือแค่ เก้าสิบหก ชั่วโมง ลูกข้าใครอย่าแตะ อดีตสายลับก็ได้ใช้ประโยชน์จากความเหี้ยมที่มีตามไปตบเกรียนถึงที่ เหมือนประโยคฮิตของเรื่องนะฮะ ตามหาล่าและฆ่ามัน งานนี้คนร้ายจบไม่สวยแน่นอนครับ กับวิธีทรมานเพื่อเค้นเอาที่อยู่ตามหาลูกสาวนั่นเอง มาถึงหนังมหากาพย์ของศักดิ์ศรีและวีรบุรุษ กับเรื่อง Gladiator แม่ทัพผู้ถูกใส่ร้ายหักหลัง จนเมียและครอบครัวต้องถูกฆ่าตาย และต้องกลายมาเป็นทาสในที่สุด จนต้องเข้าสู่สนามแข่งของนักสู้ Gladiator ด้วยความอัปยศอดสูของชายชาติทหารนะครับ ความหวังเดียวคือการแก้แค้นคนที่อยู่เบื้องหลัง ที่จะต้องชดใช้ให้อย่างสาสม ถึงหนังจะเก่าไปบ้างนะครับ แต่ฉากการต่อสู้สะใจป๋าไปเลย ไม่ว่าจะเป็นฉากในโคลิเซียมนะครับ ยังดูดีอยู่เลย พอย้อนกลับไปดูแล้วนะครับ เหมือนไม่ใช่หนังเก่าจริงๆครับ ซีนที่เขาต้องต่อสู้กับนักรบนะครับ และเสือพร้อมกันถึงห้าตัวนะครับ ลุ้นกันแทบไส้ขาดจริงๆ ก่อนถึงเรื่องสุดท้ายต้องนี่เลย เปปเปอร์มินต์ลดกลิ่นปาก หอมเย็นสดชื่น ชัดเลยครับ ไม่ใช่แน่นอนครับผม ต้องเรื่องเกี่ยวกับว่าที่ครอบครัวแสนสุขสันต์นะครับนำเรื่องโดยภรรยาเป็นตัวหลัก ถึงครอบครัวของเธอจะจนนะครับ แต่เธอก็มีความสุข ทว่าลูกสาวและสามีของเธอ ถูกแก๊งมาเฟียฆ่าตายต่อหน้าต่อตา เธอรู้ตัวฆาตกรและเชื่อมั่นว่ากฎหมายจะสามารถเอาผิดพวกเขาได้ แต่กฎหมายกลับทำอะไรไม่ได้เลยครับ ด้วยอิทธิพลของแก๊งมาเฟีย พวกเขายังหัวเราะท่ามกลางความโศกเศร้าของเธอ ใครว่าผู้หญิงโหดไม่เป็นนะครับ เรื่องนี้คุณได้เห็นกับตาตัวเองแน่นอน มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยกับ Kill Bill หญิงสาวสมาชิกทีมนักฆ่าระดับพระกาฬของทีมอสรพิษเพชฌฆาต ที่ตัดสินใจถอนตัวจากวงการและแอบหนีไปแต่งงานเพื่อใช้ชีวิตสงบสงบนะครับ ฮาเลลูยา แต่แล้วชีวิตของเธอก็พังไม่เป็นท่า โดนทีมเก่าตามมาเก็บด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ หัวของเธอถูกฝังด้วยกระสุนและถูกยำซะยับ แต่เธอก็รอดมาได้ รอดมาได้ไงวะ ถึงจะรอด แต่ลูกที่อยู่ในท้องก็ไม่อยู่แล้ว งานนี้เธอเลยออกเดินทางตามล่าอดีตเพื่อนร่วมทีมและนายใหญ่ของเขาให้จงได้ แบบนี้ต้องมีชำระแค้นแบบเรียงตัว จบแล้วนะครับกับหนัง สิบ เรื่อง แนวแหยมกับพี่มีเจ็บ มีความคิดเห็นยังไง ชอบไม่ชอบ หรืออยากให้นำเสนออะไร คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม